สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะไปกันที่กระทรวงวัฒนธรรมยกย่องชุมชนคุณธรรม บ้านศรีดอนชัยจังหวัดเชียงรายค่ะ สุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัด สร้างรายได้สู่ชุมชน ฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศหลังวิกฤตโควิด -19 ค่ะ นางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม ลงพื้นที่ให้กำลังใจผู้นำชุมชนพลังบวร และชาวชุมชนคุณธรรมบ้านศรีดอนชัย ตำบลศรีดอนชัย อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นหนึ่งในชุมชนที่กระทรวงวัฒนธรรม ประกาศให้เป็น 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยนต์วิถี เป็นชุมชนที่มีศักยภาพและมีความพร้อมด้านการท่องเที่ยวในทุกมิติ โดยผู้นำชุมชนพลังบวร และชาวชุมชนคุณธรรมได้ให้การต้อนรับ ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวว่า กระทรวงวัฒนธรรมมุ่งขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจใหม่ BCG ตามนโยบายของรัฐบาล และผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทย โดยนำทุนทางวัฒนธรรมมาต่อยอดสร้างสรรค์สินค้าและบริการ เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ สร้างรายได้จากการท่องเที่ยว และบริการทางวัฒนธรรม โดยเฉพาะอุตสาหกรรมวัฒนธรรม ที่มีศักยภาพ 5F ประกอบด้วย ฟู้ด อาหาร ฟิล์ม ภาพยนตร์และวิดิทัศน์ แฟชั่น ผ้าไทยและการออกแบบแฟชั่น Fighting มวยไทย และ Festival การอนุรักษ์ และขับเคลื่อนเทศกาลประเพณีสู่ระดับโลก เพื่อสร้างโอกาส สร้างงาน สร้างรายได้ ให้แก่ประชาชนและชุมชน เสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากของชุมชน ช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 คลี่คลายค่ะ ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวเพิ่มเติมว่า กระทรวงวัฒนธรรมได้ขับเคลื่อนโครงการและกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ล่าสุดกระทรวงวัฒนธรรมได้ดำเนินการโครงการเที่ยวชุมชนยนต์วิถี โดยประกาศ 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยนต์วิถี เป็นชุมชนที่มีศักยภาพและมีความพร้อมด้านการท่องเที่ยวในทุกมิติ และมีผลการดำเนินงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์และมีชุมชนคุณธรรมที่มีความพร้อม 228 แห่งทั่วประเทศเข้าร่วม ซึ่งชุมชนคุณธรรมบ้านศรีดอนชัยเป็นหนึ่งใน 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยนต์วิถีที่มีความโดดเด่น เป็นชุมชนชาวไทยลื้อที่อพยพมาจาก 12 ปันนาเมื่อ100 กว่าปีก่อน ยังคงรักษาภาษาไทยลื้อ การแต่งกายด้วยผ้าทอไทยลื้อ และวัฒนธรรมประเพณีที่มีความเป็นเอกลักษณ์ นอกจากนี้ชุมชนยังมีเสน่ห์วิถีชีวิต พึ่งพาแม่น้ำอิง สายน้ำแห่งวัฒนธรรม เช่น พิธีบวงสรวงศาลเจ้าบ่อ หรือพิธีเข้ากรรมเจ้าบ่อ พิธีสืบชะตา ประเพณี 12 เดือน โดยเฉพาะประเพณีจุลกฐินถิ่นไทยลื้อศรีดอนชัย รวมทั้งมีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ อาทิ วัดท่าข้ามศรีดอนชัย ศูนย์วัฒนธรรมไทยลื้อ ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น พิพิธภัณฑ์ลื้อลายคำ เฮือนคำแพง บ้านไทยลื้อ100 ปี ศูนย์สตรีผ้าทอศรีดอนชัย ศูนย์เรียนรู้ผ้าทอไทยลื้อ บ้านแม่ครูดอกแก้วธีรโคตร และศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้จะขยายผลการพัฒนาต่อยอดงานท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไปสู่อีก 9 สุดยอดชุมชนต้นแบบ ได้แก่ชุมชนคุณธรรมบ้านโนนบุรีจังหวัดกาฬสินธุ์ ชุมชนคุณธรรมบ้านโคกเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ชุมชนคุณธรรมบ้านสามช่องเหนือจังหวัดพังงา ชุมชนคุณธรรมวัดศรีดอนคำจังหวัดแพร่ ชุมชนคุณธรรมบ้านผาบ่อง จังหวัดแม่ฮ่องสอนชุมชนคุณธรรมบ้านเก่าริมน้ำประแซ จังหวัดระยอง ชุมชนคุณธรรมบ้านท่ามะโอ จังหวัดลำปาง ชุมชนคุณธรรม วัดบางใบไม้ จังหวัดสุราษฎร์ธานี และชุมชนคุณธรรมเมืองลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ขณะนี้กระทรวงวัฒนธรรมอยู่ระหว่างจัดทำโมบายแอปพลิเคชันเที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทยในระบบ iOS และ Android นะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวและกิจกรรมการท่องเที่ยวที่โดดเด่น ร้านอาหารสินค้าทางวัฒนธรรมและที่พักเป็นต้น จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการท่องเที่ยว ชื่นชมความงดงามของแหล่งท่องเที่ยวทั่วประเทศเยี่ยมยนต์เสน่ห์ของวิถีชีวิต ผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาต่างๆของชุมชน ตลอดทั้งเพื่อความอำนวยความสะดวกในการสืบค้นข้อมูลสารสนเทศ ด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และเป็นช่องทางสำคัญในการประชาสัมพันธ์กระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวในประเทศ พร้อมจัดทำเป็นเส้นทางท่องเที่ยวแต่ละจังหวัดทั้ง 76 จังหวัดด้วยค่ะ